หนดและก็จัดจำหน่ายในบ้านเรานะครับก็คือราคานี้นะครับผม
ราคานี้ครับ
สำหรับตัวกล้อง เอส ไฟว์ Mark ทู Body
ครับ
นะครับ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
ชุดคิด
นะครับสำหรับตัวชุด kit นะครับเรามีจัดจำหน่ายมาพร้อมกับเลนส์ยี่สิบหกสิบ นะครับอยู่ที่ราคา แปดหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนตัว เอส ไฟว์ Mark ทู เอ็กซ์ เอง Body นะครับอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับ เอส ไฟว์ Mark ทู เอ็กซ์ บอด บวกเลนส์ kit นะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
สี่
บาท กล้องทั้งหมดเป็นกล้องนำเข้าโดย Panasonic มีการรับประกันให้ถึง สอง ปีเต็ม
สองปีครับ
นะครับ
สบายใจได้
ตัวกล้อง เอส ไฟว์ Mark ทู นะครับเราจะวางจำหน่ายประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับถึงหน้าร้านตัวแทนจำหน่ายของเราทุกท่านนะครับผมในส่วนของ เอส ไฟว์ Mark ทู เอ็กซ์ ประมาณเดือนหกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้ทั้งทุกท่านได้เห็นว่าในแต่ละราคาแต่ละรุ่นนะครับเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ด้วยสเปคท่านใดอยากจะจองหรืออยากจะเอ่อเป็นเจ้าของรุ่นไหนก็สามารถเลือก timing ของเวลาได้
ใครที่เล็งไว้แล้ว
ใช่ครับนอกจากตัวราคาที่เป็น standard ที่เราแจ้งแล้วนะครับอันนี้คือราคาจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการราคาเลนส์ทุกคนยังสนใจอยู่แล้วว่าเลนส์ wide ultra wide ของเราตัว สิบสี่ ยี่สิบแปด
ราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่นะครับราคา สิบสี่ ยี่สิบแปด อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
สอง
เป็นราคาที่ดีนะครับ
ใช่ครับ
เป็นราคาที่ดีนะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับสำหรับตัว pre-order นะครับกล้องตัว เอส ไฟว์ Mark ทู นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนอีกหน้าจะได้เห็นภาพนิดนึงนะครับ เอส ไฟว์ Mark ทู นะครับสำหรับ pre-order ในวันที่ สิบเก้า คือวันนี้นะครับ
วันนี้
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับทุกท่านสามารถไปจองได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับสิทธิสองแรกนะครับที่จะได้หนึ่งก็คือในเรื่องของตัวแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ได้อยู่แล้วครับแบตเตอรี่
ได้ฟรีอีกหนึ่งก้อนในกล่องมีหนึ่งก้อนแล้วนะครับตัว Panasonic เองอยากให้ทุกคนได้ใช้เลนส์ที่คุณภาพที่ดี
ใช่ครับ
เราจัดสรรโปรโมชั่นให้สำหรับตัวเลนส์ Full Frame ที่เป็นซีรีส์ เอฟ หนึ่งจุดแปด ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกท่านสามารถเลือกได้
ครับ
นะครับกรณีที่ถ่ายงานวิดีโอบางคนอยากได้เลนส์
ครับ
wide ที่ สิบแปด นั่นหมายความว่า
สิบแปดมิล
ถ้าท่านจอง เอส ไฟว์ Mark ทู ใช่ไหมครับท่านสามารถมีสิทธิ์แลกซื้อตัวเลนส์ สิบแปด มิลในราคา
หมื่นเจ็ดเองครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบห้าบาท
นั่นหมายว่าคุณ save ไปถึง ห้า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแต่ถ้าเราถ่ายวิดีโอธรรมดา
ครับ
นะครับ Portrait
พอเทก็
ห้าสิบ มิล
ห้าสิบห้าสิบ
อ่าก็เหลือแค่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า
ผมว่าขึ้นอยู่
ความต้องการของลูกค้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละท่านใช้เลนส์
การใช้งานแล้วเออความความต้องการละ
fix ที่แตกต่างกันได้นะครับสามารถเลือกแล้วก็สามารถสั่งจองได้นะครับในขณะเดียวกันวันนี้เองนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งจองได้ที่หน้าร้านตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับทุกๆท่านนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราสามารถจัดจำหน่ายได้นะครับแล้วก็วันนี้เองนะครับเราก็มีพันธมิตรต่างๆนะครับที่เอา
ได้เลยครับ ครับ
accessory นะครับมาให้ทดลองด้วยนะครับอย่างตัว เอส ไฟว์ Mark ทู เองนะครับ
ครับ
ก็มีตัว rig นะครับ
ตัวลิง
ของ Small Rig เข้ามา ซึ่งก็ได้สิทธิอีกนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อ เอส ไฟว์ Mark ทู สามารถได้ซื้อได้ในราคาส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ Accessory เป็น rig ของใส่
ครับ
เอส ไฟว์ Mark ทู นะครับ ดังนั้นถ้าเราดูโดยรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ เอส ไฟว์ Mark ทู สามารถจองได้วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตัวรับสินค้าเนี่ยก็คือได้ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อันนี้คือกลางเดือนกุมภาพันธ์ ก็อยากให้ทุกคนสนุกแล้วก็ enjoy กับในเรื่องของตัวการใช้งานผมคิดว่าราคานี้น่าจะเป็นราคาที่เหมาะสม
การใช้งาน
ราคาที่ดีสำหรับคนไทยได้ใช้งานกล้องที่ดีหนึ่งตัวนะครับ
ใช่ครับ
มีทั้ง L mount full frame
L mount ครับ
phase detection
เป็นแค่
ระบบการสั่นที่ดีขึ้น
บอกได้เลยระบบการสั่นเนี่ยบอกได้แบบ
ดีมาก
ช่วยได้จริงๆครับช่วยได้จริง
นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ วันนี้เดี๋ยวหลังจากจบ session นี้นะครับ อยากให้ทุกคนได้เอ่อ enjoy กับเรื่องของทริปเอ่อการการแบ่งกลุ่มในการทดสอบประสิทธิภาพนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยวเราแบ่งกลุ่มกันนะครับ แล้วจะมีเจ้าหน้าที่ต่างๆ ในการจัดทำนะครับ อันนี้คือในส่วนหนึ่งนะครับผม วันนี้จริงๆในส่วนของทีมงานของ Panasonic ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่าน